จะพาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นร้อนที่สุดในเชิงการเมืองอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งกันเองในพรรคพลังประชารัฐ เรื่องของเรื่องก่อนหน้านี้เราทราบกันดีว่าพลังประชารัฐในยุคปัจจุบันเอง ได้มีการแตกความคิดออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ขั้วหนึ่งนั่นก็คือขั้วของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และสี่กุมาร อีกขั้วหนึ่งคือขั้วที่ประกอบด้วยสสที่พยายามจะดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมานั่งเป็นหัวหน้าพรรค ทั้งสองขั้วนี้มีความพยายามที่จะตอบโต้กันไปมา แต่ไม่ได้เป็นการตอบโต้กันอย่างตรงๆประจันหน้า แต่หลังจากที่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปมอบนโยบาย และมีข้อความท่อนหนึ่งที่กล่าวในการมอบนโยบายให้กับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่าสสว ท่อนนี้แหละเป็นท่อนที่ทำให้คุณสมคิดได้รับแรงเสียดทานแล้วก็ได้รับปฏิกิริยาเชิงลบมากมาย ไปดูกันครับว่าคุณสมคิด